โจไบเดนครับล่าสุดครับมีการออเดอร์นะครับให้ remove จัดการนะเหมืองขุด Bitcoin สัญชาติจีนออกจากสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณรอบๆฐานทัพสหรัฐมีการเคลียร์พื้นที่บอกคุณโจไบเดนเนี่ยมองว่ามันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมันอาจจะมีข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่ามีเหมืองอยู่ใกล้ๆกับฐานทัพสหรัฐไม่รู้ไอ้คำว่าใกล้เนี่ยใกล้แค่ไหนแล้วก็รวมไประยะเนี่ยกี่10กิโลหรือเป็น100กิโลก็รับด้วยนะฮะอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนี่คือข่าวรายงานจาก Cointelegraph ซึ่งตอนจบของข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้รับการ confirm นะจ๊ะข่าวนี้แต่ว่าพูดคุยกันค่อนข้างเยอะพอสมควรในอินเทอร์เน็ตนะฮะมันยังเป็นข่าวลืออยู่แต่ว่ายังไม่ได้ confirm มาจากทางสหรัฐทางรัฐบาลชัดเจนเลยบอกว่าเฮ้ย confirm นะนี่คือแนวคิดคุณโจไบเดนชัดเจนว่าจะให้เอาออกหมดเลยนะโดยเฉพาะเหมืองสัญชาติจีนนะความตลกก็คือว่าสัญชาติอื่นอยู่ได้แต่ว่าถ้าเป็นสัญชาติจีนไม่ได้นะฮะมันก็เฉพาะเจาะจงไปพอสมควรอยู่เหมือนกันแต่สัญชาติอื่นก็ไม่ค่อยไปลงทุนอย่างนั้นหรอกนะฮะก็จะเป็นสัญชาติจีนนี่แหละที่ไปลงทุนเหมืองขุดนะแล้วมันก็อยู่ใกล้ๆกับตัวฐานทัพสหรัฐมั้ง